เอาละครับ
ค่ะ
อ่ารีวิวกันไปเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาที่เราจะคุยกับแขกรับเชิญของเราประจำเบรกนี้นะ
ถูกต้อง
ใช
ค่ะ
่
จบกันไปแล้วสำหรับมารีเพื่อนรักพลังพิสดาร
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับ เราก็เห็นภาพกันไปแล้วว่าเขาไปดูตอนสุดท้ายร่วมกันมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
อืมอืม
ใช่ใช่
อ่ะวันนี้มาคุยกับเรานะครับ
อืม
มาขอเสียงปรบมือต้อนรับมีใครมาบ้างครับวันนี้เนี่ย
มีเมษา น้องกุ๊กไก่ภาวดีนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
น้องน้องฟานสเตฟาน
มี น้องฟาน
ครับ
แล้วก็ขาประจำของเรายัวบอ
โยบอย
ย
แล้ว
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับเชิญเลย
ครับ
อ่านั่งเลยค่ะทางนู้นหนึ่ง
สวัสดีครับ
อ่ามาฟานนั่งติดกับพี่พอดแล้วกัน
ทางนี้สองค่ะ
อ้าว
อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
เอาเหรอเหรอ
ฮะโอเค
นั่นติดกับหนูได้นะ
ได้ค่ะได้
รังเกียจหรือเปล่ารังเกียจก็บอกน้องมันตรงๆ
เดี๋ยวพี่ไม่รังเกียจพอดไม่พอดไม่รังเกียจใครเลยพอดโอเค
เอาเหรอโอเคแต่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 แววตามองมาทางนี้นะเมื่อกี้เหลือบมานะคือ
เออ
หนูควรย้ายไหมคะ
กล้องจับทันหรือเปล่าวะเออ
บ้าบ้าบ้าไม่หรอก
มองข้ามมาเลยอ่ะมาเป็นยังไงกันบ้างซีรีส์จบไปแล้วคนนี้ก่อนดีกว่าคนนี้
ค่ะ
เป็นไงบ้างระหว่างฉายเฉย
รู้สึกไงบ้างจ๊ะ
feedback เราเคยถามตั้งตอนหนึ่งตอนสองเองนี่มาตอนเท่าไหร่สิบเอ็ดนี่ใช่ไหมจบ
มันมันไวมากจริงๆแล้วก็มันเป็นซีรีส์สนุกมากจริงๆ
ครับ
คือแบบพูดในฐานะคนดูคือแบบ
อืมไม่ไม่ไม่มันจบไปแล้วไม่เป็นไรแล้วคนดูคน
ตัวตัวเองเป็นคนดูก็ชอบมากชอบมากจริงๆ
ดูแล้วก็สนุก <laughs> ไม่ต้องบิ้วไม่ต้องบิ้วแล้วถามว่าเป็นยังไง
เฮ้ย ย้อนหลังได้ใครยังไม่เคยดูย้อนหลังได้ไง
อ่ะ
อ๋
พี่
อ๋อ
อดูย้อนหลังไม่ถามว่า
พี่ถามอะไรนะเมื่อกี้
feedback ของตัวเราอ่ะ
feedback feedback
อ๋อ feedback ของตัวเราก็
เป็นยังไงเออ
มีคนติดตามเยอะขึ้น
อื
มีคน
ม
อืม
รู้จักเยอะขึ้น คอมเมนต์ไลค์อะไรเพิ่มเยอะขึ้นจากจากแต่
อืม
อืม
ก่อนที่แบบว่า on ไปเทปแรกคน unfollow หมดตอนนี้คือแบบ follow
จริงเหรอ
คน unfollow ด้วย
follow follow เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็
อ๋อ
มีไปไหนมาไหนก็มีแบบเรียกที่พีคมีคนทัก
มีคนทักไหม
มันจะมีแบบคนสองประเภทที่ทัก
อืม ยังไง
คือ
ประเภทที่หนึ่งก็คือกำกำกึ่งกึ่งแบบว่า
อืมอืมอืม
ใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าเพราะว่าเราหน้าสดอย่างนี้ก็ไม่มีใครจำได้อยู่แล้ว
อืม
อีกประเภทหนึงก็คือแบบจำได้แบบจริง ๆ จังๆ แล้วก็แบบพีคมากอัสเจร
เอีอ
ไม่เรียกรูปีด้วย
อ๋อ
อ๋อ
นะ
เหรอ
เรียกอย่างนี้เลย
เรียกว่าอัสเจรีชื่อจริงเลยก็แบบแล้วก็ดี้ใจที่เข้ามาทักทายกัน
โอ ครับอืม
อืม
มีมาฝากร้านด้วยคือแบบ
เห
ความ
อืม
รอ
รู้สึกแบบไม่เคยคิดไม่เคยชนะเลิศ
ชนะเลิศเนอะเหมือนดาราว่ะมีคนมาฝากร้าน
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกชนะเลิศมากแบบ
ว่ะ
การเดินฝากร้านนี่เป็นธงชัย
เออ
เป็นธงชัย
เออ
มีคนมาฝากร้าน
ปัก
อ๋อ
แบบอืมโอเคแล้วก็เดี๋ยวต่อต่อไปก็คงจะเขียนว่างดฝากร้าน
อืมอ๋อ
ก็เป็น
ตรง location
ก็ถามว่านะจ๊ะอะไรอย่างงี้เออ
อ่าเป็น เป็น step ไป
อ๋อโอเคดีดีดี
step ไปจ้า
ดีดีดีอ่ะมาฟานบ้างเป็นไงบ้างครับผม
ครับผม ก็รู้สึกดีครับ
อืม feedback เป็นไงบ้างคนเห็นเราโหเป็นจอมเคร่งขรึมเลยที่แบบเป็นแบบเหมือนคุณครูอีกคนนึงในโรงเรียนเลยเนาะ
กรี๊ด
ประมาณนั้นนะครับเขาก็มีเหมือนกับว่าไปไหนมาไหนเขาก็คนก็จำได้เรียกเอ้ย
อืม ครับผม
อืม
รุ่นพี่สมิธขอถ่ายรูปด้วยครับขอถ่ายรูปด้วยหน่อยอะไรประมาณนี้ผมก็
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
ครับผมครับก็จะมีแบบขอทำท่าแบบปาดคอหน่อยผมก็อ่าทำให้ทำให้ประมาณนี้ครับใช่
อืม อ๋อเออ เออดีเลย
แล้วเริ่มมีคนฝากร้านแล้วแต่คงมีคนฝากร้านมานานแล้วเนาะ
ก็มีบ้างครับก็มี
<laughs>
มีบ้างนะ
บ้างครับมีบ้าง
เออเออเออดีดีอ่ะมาถึงเมษาจังเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ตอนแรกก็แบบมีแต่คนแบบเกลียดเราใน อี พี แรกบอกว่า
อื
ถ้าฉันมีเพื่อนแบบนี้ฉันไม่คบเธอหรอกเออ
ม
อืม
อ๋อเหมือนแบบว่าเอาแต่ใจทิ้งเพื่อนด้วยใจร้ายอืม
เขาจะแบบใช่ ใช่ใช่เป็นคนแบบ aggressive ใช่แล้วพอแบบดูไปหลังเขาก็จะเริ่มแบบน่าสงสารจังเลย
อืมโอ้โห
น้องน่าสงสาร
โอ้ร้องห่มร้องไห้เนาะเจอต่อนฝรั่งรถชนเข้าไป
ใช ใช่
เออเออเออ
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วอย่างเมื่อวานเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างแต่ละคนอ่ะไปดูกันทุกคนเลยหรือเปล่า
เมื่อวานเหรอ
ค่ะ
เมื่อวาน
เอ้ยไม่ใช่เมื่อวาน
วัน
เมื่อวานอาทิตย์ที่แล้ว
ตอนตอนสิบเอ็ด อีพีสิบเอ็ดอี
วันนะอี พีสิบเอ็ด
พี สิบเอ็ด
เออเออ
เออไปดูกันทุกคนเลยหรือเปล่า
ไปดูค่ะ
ดูครับดู
เออ
ไปดู
อืม
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศดูร่วมกันมีคนร้องไห้ปะ
ตอนสุดท้ายละ
หนูเอาหมวกปิด <laughs> ปิดหน้าตัว
เออ
โอ้
เอง
ไม่ดูตัวเองฉากตัวเองมาปุ๊บเอา
ร้องไห้เลย
ไม่ดู
หมวกปิดทุกทีเลยอ่ะแบบ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่ไม่กล้าไม่
เขินเหรอ
ไม่ดูหน้าตัวเอง
เออไม่ไม่เออเขินรู้รู้สึกว่าแบบอะไรที่ออกไปแล้วก็แบบอุ๊ยหน้ามันต้องแบบแน่ๆเลยเพราะเป็นคนไม่ดูมอนิเตอร์เวลานั่นนะคะ
มันอะไรมันเขิน เอาเหรอ
อืม
ใช่ใช่เวลาแบบว่าที่ออกกองถ่ายอะไรเงี้ยจะไม่ดูจะไม่ค่อยดูมอนิเตอร์เท่า
เอาเหรอ เออ
เอ้ยแต่
ไหร่
ครับ
เป็นเป็นเหมือนจัดนะ
เอ้าเหรอ
จัดเหมือนกันตรงที่เวลาทำอะไรแล้วแบบมันมีให้ดูอ่ะ
อืม
ให้เราดูตัวเองอ่ะจะไม่
อืม
อืม
ดู
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันรู้สึกแบบ
ใช่ใช่มันจะแบบ
มันยังไง
ขยะแขยงตัวเอง
เออเออเออใช่ใช่มันจะรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะไม่ชอบดูตัวเอง
จำได้ จริงดิ
เหมือนกันเหมือนกันเวลาดูย้อนหลังอะไรเงี้ยก็ต้องแบบย่อจอเล็กๆหน่อยดูแบบ
อ่ะ
อ๋อไม่อยากไม่อยากเห็น
ใช่ไหม
ขอบ
หน้าตัวเอง
เห็นไหมบอก
จอ
ชัดๆเงี้ยเหรอ
แล้ว แล้วถึงวันนั้นก็คือแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็แหวกไว้แค่เนี้ย
จริงดิ เอาเหรอ
อ๋อ
เออ
เออมันจักกะจีอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะกระจี
มันก็จริง
ใช่ใช่ใช่มันก็กระดิบจะแบบ
เอาเหรอเหรอเออไม่เคยรู้มาก่อนเนาะ
มันจะกระจีจริงๆมันเห็นตัวเองในทีวีนี่มันยังไงก็ไม่รู้
อืม
อืม
ทำตัวไม่ถูก
อืม
แล้วเขาบอกว่าร้องไห้ด้วย
ค่ะ
เธอร้องไห้จริงหรือเปล่า
ร้องไห้ตอนไหน
ตอนตอนไปดู อี พี สิบเอ็ดเนี่ย
ใครบอก
ใครบอก
อีมุก
ไม่ได้ร้องไม่
มุกเขียนมาบอกว่ากุ๊กไก่กับปริมมี่ดู
ไอ้มุกมั่วแล้ว
เต้าข่าวแล้วพี่มุกอ่ะ
ตอน ตอนดูเห็นว่าร้องไห้ด้วย
เออ ไอ้มุกหรือเปล่าร้องไห้ไม่ใช่กุ๊กไก่
เออร้องเอง
เออ
เออ
ว่า
มุกบอกอันนี้มุกบอกม
ร้อง
อ๋อ
า
ร้องร้อง
นี่เนี่ยปิดปิดหมวก
ไม่เขาแบบเขาไม่อยากดูตัวเองหรือเปล่าอะไรมุกก็มโนไงอุ้ยอินกับบทที่กูเขียนว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะแสดงว่าไม่ได้ร้องใช่ไหม แต่ว่าปริมมี่นี่ร้องร้องปะ
ร้องหนูร้องค่ะจริงๆร้อง
อ้าว
อ้าว
ใช่ใช่หนูร้องไปงั้นแหละ
อ้าว เกลียดเนาะ
ดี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 
อย่าเพิ่งเกลียดหนู
อ๋ออินอินอิน
มี มีคำถามคำถามหนึ่งแบบดูแบบอินเตอร์มากเลยนะ
ว่า
ทำไมอะ
กุ๊กไก่มีปัญหาถอด character ไม่ออกหลังจากถ่ายเสร็จ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ใช่ค่ะ
นี่มันเป็นเหมือนมันข้ามไปแบบฮอลลีวูดแล้วนะ
คือยังไงเป็นเมษาจังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่ใช่ใช่เพราะว่าวันหนึ่งก็คือแบบ
เออ
มันเหมือนว่าคิวนักแสดงมันก็เยอะใช่ไหมคะมันก็แบบถ่ายถ่ายยากมันต้องมีเทคนิคพิเศษอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเวลาถ่ายก็กระชั้นชิดเข้ามามันก็เป็นเหมือนว่าหนึ่งเดือนเต็มที่เราเกินเกินใช่ปะประมาณสอง
อยู่ในอยู่อยู่ในนิสัยอย่างนั้นตลอด
ประมาณสามนะ
ใช่ประมาณสามเดือนที่ต้องอยู่แล้วคือหนูก็ด้วยความที่เป็นตัวละครเองเนี้ยก็ต้องอยู่ตั้งแต่ตีห้าจนถึง
มันก็มีเกือบทุกคิวอะเนาะ
อืม
ใช่เที่ยงคืนอะไรเงี้ย
เออ
อืม
มันก็จะเป็นเราเราเป็นตัวละครเนี้ยยี่สิบยี่สิบชั่วโมงต่อวัน
ครับ อืม
อืม
จนเราแบบว่า โตโตลงนี่เราเป็นอะไรอะไรเงี้ยเหมือนนอนไปแค่
ซึมซับ
อืม
สี่ชั่วโมงนั่นก็คือช่วงเวลาที่เรานอน
เออ
นอกนั้นคือเราก็เป็นเมษา
อ๋อซึ่งเราเราไปทำอะไรที่แบบว่าเกิด
ใช่
เหตุการณ์อะไรที่แบบเอ้ยเราไปเป็นเมษาจังใส่คนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็มีแบบว่าตอนที่พอถ่ายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอกลับมาบ้าน
อืม
แล้วแม่ก็แบบเข้ามาแตะตัวหลังก่อนหน้านั้นที่ก่อนกลับบ้านก็คือเล่นแบบอะไรที่เป็นร้องไห้อะไรเงี้ยมาแล้วพอแม่มาแตะตัวเราก็
ครับ
ร้องไห้
อืมอ๋อเรายังรู้สึกอยู่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่เหมือนแบบเราไม่อยากให้ใครมาแตะเราตอนนี้เพราะเรายังแบบ
อืม ครับ
เออ
อืม
ยัง sensitive อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ยัง sensitive อยู่
อืมอืมอ๋อ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อืม
อาการแบบนี้เป็นอาการที่ดีนะจะบอกให้
อืม
หรอ
เออแต่ต้องเอาให้ออก
ไม่นักแสดงไงนัก
ใช่
สำหรับ
แสดง
ใช่
นักแสดงเป็นอาการที่ดีมากเลยนะ
อืม
เนี่ยค่ะเครียดมากเอาไปทำ thesis เลย
เอาเหรอเหรอ
มันดีมากนะ
ใช่
เออ
ลักษณะแบบนี้นี่เกิดกับแบบนักแสดงฮอลลีวูดบางคนจนแบบต้องมีคนที่เป็นอาชีพที่แก้เลยนะ
เออ
บำบัดอย่างเงี้
ใช่ใช่
เป็นอาชีพ
ยเหรอพี่
ใช่ให้หลุด
บำบัดนักแสดงให้
อืม
ใช่ค่ะก็
หลุดออกมาเป็นตัวจริงอ่ะ
หลังจากนั้นก็มีไปคุยมีมีไปคุยแบบ
อืม อืม
อืม
หาทางบำบัดกับตัวเองเหมือนกัน
อื
อืมแต่ดีนะ
ม
ใช่
อย่างน้อยบทเมษาจังก็ยังเป็นเด็กร่าเริงสดใส
ใช่ อืม
รอค่ะ
ห่วงใย
อ่าอ่าอ่าแล้วอย่างฟานเนี่ยเห็นว่าตอนจบตอนแรกเหมือนกับแบบว่าเป็นรุ่นพี่เฮี้ยมเฮี้ยมเป็นโหดตอนหลัง
อืม
อืม
นางมีจิ้น
เออ
ใช่
เออ
ค่
เออนางแบบ
เออ
ะ
ว่ามีชวนไป
เออยังไง
อยู่ใน
งานพ
ยังไง
เหตุการณ์เขิน
รอม
เออ
มาก
ยังไงยังไง
ก็ไม่ได้โหดนะสมิธเนี่ยก็แบบอืมมีแบบปลื้มคนบางคนเหมือนกันใช
เออ อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
่
ดูดูสายตาของโยบอย
อ่ <laughs>
เขาอยู่ในเหตุการณ์ในฉากเขินเขินเหมือนจีบกันจริงเลยอ่ะ
คือยังไงคือยังไงเล่า
จริงเหรอ
ฮะเอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
จริงเหรอ
ก็แบบเวลาส่งไอติมส่งอะไรแบบหน้าตาแบบสีหน้าอารมณ์อะมันมันรู้สึกขนาดเราไม่โดนบอกรักเรายังรู้สึกไม่โดนชวนไปงานพอมันยังรู้สึกเองเลย
เออเออ
อืมอันนี้มโนหรือเปล่าเธออ่ะ
เออดูของเธอ
ไม่แต่มันแต่มันได้รับความรู้สึก
ของเธอเนี่ยมันมีอีกเคสหนึ่งแต่ของน้องเขาเนี่ยคือแบบว่าคนจิ้นกันแบบว่าเป็นคู่จริงหรือว่าอะไรยังไงรู้สึกไง
อ๋อ
อ๋อ
บ้าง
มีมีเป็นคู่จริงด้วยครับ
ไม่เขาก็จิ้นกันไงว่าเออพี่
จริงเออว่าอยากให้ได้กัน
อ๋อ
สมิธกับฟรัง
จริง
เออ
อ๋อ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 
เออ
ดูดู
โกรธโกรธโกรธ
อารมณ์ออกอารมณ์
ฮัลโหลฮัลโหลใจเย็นๆ
เป็นฝรั่งไงไม่ค่อยเข้าใจไม่
เออ
ใจเย็นๆ
ค่อยเข้าใจภาษาไทย
เออ
เออเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ก็ก็โอเคนะครับก็โอเคเขินนิดนึง
อืมตอนแสดงเขินป่ะ
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมมีโอกาสจริงๆไหม
คงไม่หรอกครับ
อ๋อไม่เนาะแหม
ใช่
อืม
แหม่
แม่
หรือหรือน้องจะจิ้นกับพี่พี่พร้อมเสมอนะ
โอ้โอ้
อ้าวได้ครับ
เชิญค่ะหนูเปิดทางให้
ผมจะจำไว้ครับ
จะจำไว้นะบอกว่า
จะจำเอาไว้
จะจำไว้หรือจะจำไว้
เกลียดอ่ะ
เอาเอามามามายัวบอยบ้างมีคำถามคำถามหนึ่งอยากถามยัวบอยมากเลยอ่ะ
อะโยบอย ไหนไหนถามอะไร
ว่า
เห็นว่าคนหมั่นไส้เยอะที่อยู่ดีๆลูปีก็มีคู่
เออ
เออ
ก็อยู่ดีๆก็มีผัวเขาด้วยอ่ะ
ลงเอยนะ
นี่เดี๋ยวลูกนางลงลูกคออผอ
เอย
เออ
เออ
นะ
นี่แหละ
เนี่ย คืออะไรคืออะไร
อยู่ดี อยู่ดีก็มีผัวในเรื่องอ่ะอยู่เป็นใครที่ไหนคนดูคงงงอ่ะเป็นใคร
โอ้ย
เออ
ที่ไหนยังไงอยู่ดีก็แบบนี่ไงคนนี้แฟนลูปีอะไรเงี้ย
นั่นน่ะสิ
ต้อง
เออ
แล้วแบบในในทวิตเตอร์
เห็นต้องเห็นตอนกดลงนะคะตอนกดลง
อ่ะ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  อ๋อตอน
เอามีท่าทาง
แล้วก็มีในทวิตเตอร์ก็แบบอารมณ์แบบว่าอิจฉาจังลูปีฟินสุดอยากได้ผัวลูปีอะไรเงี้ยเราก็เราก็
อื ม
อ๋อ
พูดต่อโต้ต่อโต้แฟนคลับไปบอกว่าสิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉัน
ว่าว่าว่า
อ๋อ
ฉันไม่ยอมยกมันให้ใคร
อืมอืม แต่รูปร่างเหมือนแดนวรเวทเหมือนกันนะ
เออ ใครอ่ะ
รูปร่างเหรออ๋อถอดแว่นแล้วใช่ไหมพี่
เออนั่นดูดิรูปร่างนั่นแดนวรเวทเหมือนกันนะ
อ๋ออันนี้แพตตี้เหรอคะ
ค่ะอังสุมาลินค่ะ
ไม่ใช่บอกคุณน่ะเหมือนแดนไม่ได้
อ๋อเหรอ
อ่ะเดี๋ยวมาถามทุกคนถ่ายกันมาสิบเอ็ด
เออคล้ายๆคล้าย
อี พี เนี่ยมีซีนไหนที่ประทับใจเราสุดๆเลย
ๆอืม
อ่ะมาโยบอยก่อน
ซีนนี่ต้องเล่นเป็นทั้งที่ต้องเล่นแบบตอแหลตอแหลหน่อยคือแบบต้องเป็นคนดีแล้วก็คนเลวในเวลา
อืม
อืม
เดียวกัน
ไหนไหนลองทำสิ
อืม
ซีนแพทย์สยา
อืมไหนทำลองลองทำสิ
ก็คือแบบพี่สมิธเดินเข้ามาแล้วบอ
อืม
อืม
กว่าเฮ้ยนี่ทำรายการ
อืม
อ๋อลูปีกำลังเขียนกระถางต้นไม้เพื่อที่จะเอาไปให้เมษาค่ะพอดีว่าเมื่อวานี
อืมทำเป็นคนด
ทำกระถางเมษา
เออแตกไปอืม
ทำกระถางแตกไปอะไรเงี้ยอยู่ดีก็แบบเขียนพี่สมิธก็ถามว่าเขียนคำว่าอะไรหรอ
อืม
นี่ไงคะ
ขีดคำว่า
แพทย์สยา
อ๋
มัน
อ๋อ
อ
มันจะเป็น
คือพลิกเลยเนาะ
พลิกเลย
โอ๊ย
อ๋อ
พลิกเลยพลิกเลย
แล้วก็ที่พลิกก็คือแบบเขียนแบบเขียนผิดด้วยคำว่าแพทย์สยา กลายเป็นคำว่าแพทย์สยา ฟังฟังเขียนผิดแล้วมีมั่นใจมากลูปียูเขียนภาษาอังกฤษเขียนว่าบิชภาษาอังกฤษ
อ๋อเหรอ เออเออ
นางเมษาไม่เข้าใจเหรอต้องเขียนภาษาไทยไปด้วยเขียนแพทย์สยา
อืม
แพทย์สยามแล้วรอเรือเกินไปเนาะ
อ๋อ เออ
ใช่
เออเออจริงๆเป็นไบโพล่าใช่ไหมเราเนี่ยใช่ไหม
เอ้ย ไม่ใช่ป่วยเล้งป่วยเล้งอันนี้คือแบบ
คือพลิก
ตอแหลใส่เขา
ไม่ใช่ชีวิตจริงไงชีวิตจริงเนี่ย
จริงๆก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็เห็นเธอชอบไงเธอชอบฉากอย่างนี้ไง
ชอบชอบชอบมัน
อืม
เออ
จริงๆพี่ยูบอ
มันได้แบบ
อ๋อได้
ยนี่
ท้าทาย
สนุก
การแสดงไม่ต้องเครียดมาก
อืม
เพราะอะไร
เป็นตัวเป็นตัวเอง
ไม่จริง
อ๋อ
เป็นคนเรียบร้อยใช่ไหมโยบอ
อืม
เรียบร้อยมากจริงๆก็เคยบอกไปแล้วในรายการทั้งสองสามเทปแล้วมาที่นี่คือ
ยตัวจริงใช่ไหมอืม
อืม
แบบเรียบร้อยมากจริงๆ
อืมจ้ะ
จ้ะจ้ะเชื่อคอพอนะเอออ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาฟานล่ะมีซีนไหนประทับใจเราบ้าง
แล้วอย่าง วาน
เอ
เล่น่มา
อซีนที่ทุกคนเมาเห็ดครับ
เมาเหตุอ๋อ
ใช่แต่มันก่อนก่อนก่อนที่ทุกคนแบบจะจะหลุดใช่ไหมครับตอนที่โชว์ว่าทุกคนหลุดเนี่ยมันจะมีซีนที่ผอกำลังพูดถึงเรื่องเขาเรื่องอะไรพวกนี้ของผอผมก็รู้สึกว่าเออซีนนั้นมันแบบมัน
เออเออเออ อืม ครับ อืม อืม
complete ดีเพราะว่า
อืม
อืม
มันแบบมันมีทั้ง moment ที่ซึ้งนิดนึงแล้วก็แบบเล่นๆกันนิดนึงแล้วก็
ครับผม อืม
อืม
หันไปไปลุ้นกับทางเมษาที่พอเมษารู้ว่าเออมันมีเขาที่แบบเวลาตะโกนชื่อใครมันเขาจะรักเราอะไรแบบนี้
อืม อืมอืม
อืม
แล้วก็ตอนท้ายจบด้วยตรงที่เห็นฮารุกะกำลังทำอาหารอยู่แล้วก็โปรยเห็ดลงไปมันก็เลยแบบเป็นซีนที่รู้สึกว่าเออ
อืมอืม อืม
complete สนุกดี
อื ม
อืม
แต่ฉันชอบฉากหนึ่งของเธอมากนะฉาก ที่ที่ฮารุกะซูมอ่ะฮารุกะซูมแล้วก็
ฉากไหนครับ
อ๋อ
เห็นพี่สมิธเสื้อ
อ๋อห้องน้ำห้องน้
อืม
ฉากนั้นพี่โอเล่นให้ดูด้วยเล่นให้ฮารุกะดูด้วยพี่โอเล่นเป็นฮารุกะแบบ
จริงเหรอ
เล่นให้ดูฉากนั้นน่ะเล่นให้ฮารุกะ
เออเออ
ำพี่โอเล่นทุกบทค่ะ
ดู
อ๋อ
ใช่ใช่
จริง
เออตอนนี้ไม่รู้โอโอสลัดบทออกหรือยังนะ
ไม่รู้ครับแต่หนีไปแล้วครับ
เป็น
เออ
เป็นสลับไปวันละตัววันละ
แต่ไม่รู้ว่าสลัดมือแต่ไม่รู้
เที่ยวแล้ว
ตัว
ว่าสลัดมือออกจากหัวหรือยังนะครับเพราะว่าทุกทีพี่โอจะแบบ
น่าจะ อาจสลัดแรงไปละดูดูทรงแล้วเนี่ยหลุดหมดแล้ว
เออ
อ่ะกุ๊กไก่แล้วกุ๊กไก่มีซีนไหนบ้างที่แบบว่าประทับใจเราเล่นมาทั้งหมดเอาสุดๆเลย
ค่ะ
ซีนไหนดี
สุดๆเลย
อืม
อืม เป็น <laughs> นึกนานเนาะ
อืมนึกนานเลย
เป็นซีนซีนนี่แล้วกันซีนที่เพิ่งไปดูมากับทุกคนอะค่ะเป็นซีนตอนที่
ครับ
ตอนที่เจอมารีครั้งสุดท้ายที่ตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
อืม
แล้วก็มีเพลงกาลครั้งหนึ่งขึ้นประกอบ
อืมอืม
คือปกติอะเวลาที่เวลาที่ดูใช่ไหมคะก็จะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นก็คืออย่างที่พี่บอกว่าร้องไห้ก็คือดูแล้วก็ร้องไห้จริงทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วนะว่าเดี๋ยวเรา
อืม อืม อืม
มันต้องเป็นแบบนี้
เขาก็ต้อง ใช่รู้แล้วว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องพยายามบิ้วเราเราร้องไห้อะไรเงี้ย
อืม
<laughs> นี่เล่นเองด้วยนะ
แต่เราก็ร้องไห้
เออก็
เออเล่นเองอินเองเว้ย
แล้วเราก็ร้องจริง
ใช่แล้วก็ร้องไห้
เออ
อืม
จริงๆอืม
อืม
ๆอืม
อืมใครยังไม่ได้ดูนะลองไปติดตาม
ใช่
ครับ
ดูนะว่ามันซาบซึ้งขนาดไหนนะครับผม
จ้า
แล้วเดี๋ยวเห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะมีเทปพิเศษ
ใช
ใช
ซึ่ง่จะเอาเบื้องหลังสนุกๆมาใช่
่
อืม
ไหมเออเป็นยังไงกันบ้างมีมีมีอะไรที่แบบว่า
ใช่
ก็ได้เห็นตัวตนจริงๆของพวกเราทั้งหมดในกองถ่ายว่า
อืม
เออเออ
ความสนุกสนานในกองถ่ายเป็นยังไงความ
ครับ
ว่าพี่
ซีเรียสความเครียดเป็นยังไง
อืม
อืม
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ซีนที่โดนตัดทิ้งไปด้วยที่เราไม่ได้
ใช
อืม
on air คือ
่
ค่ะ
แบบบางฉากคือแบบร้อนมากถ่ายนานมากแต่ในที่สุดก็ไม่ได้
อือหือ
on air คืออะไร
เออเออ
<laughs> อืม
อินดูอินนะดูอินเนาะ
อย่างเช่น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 
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องดูพรุ่งนี้
เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวอย่าพึ่งพอจะยกตัวอย่างได้ไหมอะไรที่แบบไม่
อ่าดูพรุ่งนี้นะ อ่า
spoil มากอ่ะ
ก็
มีอะไรอีกบ้างมีเมื่อกี้มี
มี
delete scene
delete scene บางฉากที่บางฟังลูปีต้องแบบโดนทำโทษมีซีนที่ฟังลูปีโดนทำโทษแล้วก็แบบต้องแบบแต่งตัวเต็มมาก
อืม ที่ดูเหมือน
แต่
แต่ไม่ได้ตัดแต่ไม่ได้
เหมือนเหมือนแค้นนะ
<laughs> เฮ้ยแค่จริงๆคือทักทัก
แค้นจริง
แค้นจริงๆด้วยว่ะ
แค่จริงๆแค่
ดีนี้ต่อไป
ทักพี่โอไปเลย
เออ
ทักพี่โอไปเลยบอกพี่โอดีซีนนี้หายไปไหนอะไรยังไงพี่โอบอกกูตัดออก
เออ เออ
เวลาไม่พอเวลา
เดี๋ยว
เออซึ่ง
ๆ
ไปถามเขากัน
สั้น
ซึ่งตาโออยู่ในสายแล้วด้วย
อ่ะ อ่
อืม
อ่ามา
า
สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ
โอ
เออโอ
สวัสดีครั้บ
เสียงชัดเลย
ทำไมเอ่อไปไหนล่ะเอาอย่างนี้ก่อนอยู่ไหนในตอนนี้
โออยู่ไหนเนี่ยไม่มาร่วมหลอกรายการกับเราเนี่ย
เอ่ อตอนนี้อยู่เชียงใหม่ฮะ
ๆเห็นไหม
อ๋อ
ทำไรทำไรเชียงใหม่
มามา research งานครับผมมีมีมีธุระที่ต้องทำครับ
อ๋อเอานึกว่าไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เที่ยวเหรอ
ไม่ได้ไปเที่ยวอยู่ดี
เอาเหรอเอานี่เรียกกุ๊กไก่บอกว่าโอหนีไปเที่ยวอ่ะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
อืม
เอ้ยไม่จริงไม่จริงแต่ว่าถ่ายรูปเก็บกันมาเต็มเลยนะ
ดูได้ดูจากไอจีที่พี่โอในเฟซบุ๊กใช่
ใช่ไหมลงแต่รูปอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมเออ
อืมอ่าถามพี่โอหน่อย
อืม
ฮะ
ค่ะว่ากระแสตอบรับของมารีตอนจบเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ดีครับดีดีมากเลยฮะคือเราก็แบบเราก็เห็น
ครับ
feedback คนดูหลายคนที่แบบอุ้ยบอกว่าร้องไห้เต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออหลายๆคนก็บอกว่าชอบมากอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจฮะ
อืม อืมอืม
อืมอืม
อ่าแล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่โยบอยเนี่ยไลน์ไปถาม
โยบอยบอกไปอ่ะ
ได้ยินไหมอ่ะ
บอกว่า
ไม่ไลน์เฟซเลยหน้าเฟซเลย
อ๋อเฟซไปเลยถามเลยว่าไปตัดฉากที่เขาแต่งเต็มทิ้งเนี่ยทำไมไปตัดฉากนั้นทิ้งที่พรุ่งนี้มันจะมีเทปพิเศษเนี่ย
อ๋อต้องต้องรอดูฮะคือก็ มันก็มีหลายเหตุผลนะฮะเวลาที่จะตัดซีน
ครับ
ได้หมด
ออกอะไรอย่างเงี้ย เอออย่างเช่นแบบว่าพอตัดออกมาแล้วแบบเฮ้ยมันจังหวะมันไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้หรือว่าบางทีแบบว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องทั้งหมดมันยาวเกินไปอะไรอย่าง
อ
อืม
เงี้ย
อื
ืม
ทำไม
ม
เออหรือ
เป็นส่วนเกิน
ทำไมหน้าพี่บอย
ว่าเออ
เนาะ
ดูแบบ
นักแสดงมันเล่นออกมาไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตัดออก
อ้าว
โอ้
แรงอะแรงอะแรงอะ
อุ้ย
ปริมแน่เลยปริม
เราเล่นเราเล่น
อ๋อพริมเนอะ
ปริม
ปิมใช่ไหมปิมมี่ใช่
อ๋อโยนให้พริมไป
ได้ปริมมี่
ไหม
เออเออเออ
ครับผม
อ่ะแล้วที่มีหลายๆคนถามมาพี่โอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมารีเป็นอะไรกันแน่พี่โอพอจะบอกได้ไหม
เออมีคนถามเยอะเหมือนกัน
เออมีคนถามนะ
อ่า เรื่องเนี้ยคือเออเราทีมเขียนบทก็มีคิดเอาไว้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดถามผมอะผมผมยังไม่อยากบอก
อืม
เพราะอะไรอ่ะ
เออมันมันมันเป็นกิมมิคที่จริงๆแบบ เราอยากให้คนดูไปคิดต่อมากกว่าคือเราเราเองเราก็สนุกด้วยกับการที่แบบเราได้เห็นคนดูที่แบบจินตนาการหรือว่าแบบพยายามตีความแบบแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อื
ผม เอ
ม
อืม
่อเพราะงั้นก็
จริงๆโอไม่รู้
นั่นแหละฮะ
<laughs> ยังไม่ได้คิดเผื่อไว้
เนี่ยพยายาม
ยังไม่ได้
อย่างเงี้ยเหรอ
ตอบวนไปวนมาเนี่ยเออ
คิดไว้
อืมนี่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 มีมีคนถามอย่างนี้นะครับโอคือคือถามถึงซัน
อะไร
อ่า
อืม
เอ่อว่าสุดท้ายแล้วยังไงคือแบบเขาแบบไม่มีคู่เลยเหรอใช่ไหม
เออยัวบอยยังมีคู่
เออ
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 อ๋อเฮ้ยคือเรื่องคู่ของซันคือเราเราไม่ได้ดีไซน์มาว่าแบบจะให้ตอนจบแบบทุกคนมันต้องมีคู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
แล้วเราสำหรับส่วนตัวเราเองอะเรารู้สึกว่าแบบจริงๆอะซันมันมันรักเมษามากจนแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตอนจบอะมัน
ม
มันไม่ควรที่จะมีแบบใครเข้ามาหรือว่าแบบต่อให้มันมีเข้ามา ซันมันก็คงไม่ชอบหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออเราเลยรู้สึกว่าปล่อยให้ซันมันมันมันยังอยู่กับภาวะอย่างเงี้ยต่อไปเรารู้สึกว่ามันเอ้ยมันเท่กว่านะมันมันดีกว่าอะไรเงี้ย
อื มอืม
ก็ต้องขอโทษแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ
อืม
ที่จะแพ้มา มีแบบมีคนทวีตมาบอกว่าแบบ
เออ
ระวังจะไม่มีอนาคตทางวงการอะไรเงี้ยแบบ
โอ้โห
บ้าโอ้โห
วิหาโอเนี่ยเหรอ
อ่า
ใช่ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่น่ากลัวมาก
โอ้เขารักเขาหวงของเขาอะเนอะอืม
เออ โกรธแค้นโกรธแค้น
ฮะ
อืมโกรธ
ครับ
แต่ล่าสุด
แค้น
ผม
มีกระทู้นี่ว่าพี่ซันได้กับต้นไม้
อ่าใช
อ๋อ
จริงเหร่อ
มีให้โหวตมีให้โหวตว่าชอบคู่ไหนมากที่สุด
มักกะลีผลเนี่ยเหรอ เออ
มีหลายๆคู่แล้วก็มีซันและต้นไม้
เออดีดี
อ่าอ่าอันนี้แน่นอนว่าต้องมีคนถามมาแน่ๆว่าจะมีซีซั่นสองหรือเปล่า
เออ
เออมีไหมมีไหม
อ๋อ
นักแสดงนักแสดงก็อยากรู้เนี่ย
ก็ตอนนี้ครับยัง ครับผมยังยังไม่มีการฟันธงฮะว่าจะมีหรือว่าไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบเราก็เริ่มเริ่มมีการพูดพูดกันถึงเรื่องนี้แล้วบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่า feedback หลายๆคนน่ะคือทางคนดูเองอ่ะก็มีหลายคนที่บอกว่าอยากให้มีซีซั่นสองนะอะไรเงี้ยครับผมเอ่อเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ครับผมก็นั่นแหละครับถ้าเกิดคนดูอยากให้มีซีซั่นสองมากๆก็ก็อาจจะพิจารณาไว้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
อืมเล่นตัวด้วยเนาะ
เล่นตัว
เนาะเล่นตัวเนาะผมก็น้อยยังเล่นตัว
<laughs> ครับ เดี๋ยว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 
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ขอให้มีขอให้
ไม่เกี่ยว
เออถ้าแล้วถ้ามีสมมติว่าถ้ามีเนี่ยพี่โอจะกลับมาทำหรือเปล่า
มี
ถ้ามีใช่ไหมฮะก็คงกลับมาทำแหละครับผม
ครับ อ่า
อืม
เออเพราะเราก็ผูกพันกับโปรเจกต์นี้มามานานมากแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
นี้นะ อืมแฟนๆสบายใจได้นะครับ
ครับ
ครับผม
ผม
อือหือ
อ่าสุดท้ายอยากให้พี่โอพูดอะไรถึงซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็นักแสดงที่
ครับ
ทั้งอยู่ในห้องส่งด้วยแล้วก็นักแสดงที่ไม่ได้มาวันนี้หน่อยละกันพี่
ครับ
ก็ขอบคุณคนดูก่อนแล้วกันฮะว่าแบบเออที่ติดตามมาตลอดจนถึงเทปสุดท้ายอะไรเงี้ยครับผมก็เราก็ดีใจมากจริงๆแล้วเราก็ตามดู feedback ของคนดูมาตลอดจริงเราก็แบบประทับใจกับทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกอย่างที่คนดู feedback กลับมาฮะแล้วก็สำหรับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนเหน็ดเหนื่อยมามากแบบมากๆจริงๆอะไรเงี้ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ ขอโทษด้วยที่ที่เรื่องมาก <laughs> ในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณจริงๆก็ความพยายามของทุกคนมันก็ อย่างน้อยก็ทำให้ผมประทับใจมากแล้วก็เนี่ยผลงานมันออกมามันก็ออกมา
อืม
ได้เป็นที่น่าประทับใจก็เพราะว่าความตั้งใจของทุกคนเนี่ยแหละฮะแล้วก็กุ๊กไก่ฟาน
ครับ
ยัวร์บอยใช่ไหมวันนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าก็นั่นแหละขอบคุณอีกทีนึงพวกแกเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเขียนถึงฟานกับยัวร์บอยด้วยนะรออ่านดูทีหลังใน Facebook แล้วกัน
ได้ได้รออ่านอยู่
อืม
ครับผม
อ๋อเขาเขียนเขาเขียนถึงแต่ละคนเลย
จะเขียนถึงแต่ละ
ใช่
อื
คน
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อดีดีดี
ม อืม
อืม
ดีดี
อืมอืม
ใช่
อืม
อืมเดี๋ยวเป็นคุณพ่อเลยเนาะ
โอเคครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม เนาะอ่ะเดี๋ยวเราตามอ่านกันใน
ครับ
Facebook ต่อกันแล้วกัน
อ่าได้ตอนนี้ก็ปล่อยให้พี่โอไปเที่ยว
นะครับ
warm up ก่อน
อ่า
ครับผม
ครับโอเค
อุ้ยพี่โอ้ใช่ใช่สองทุ่มแล้ว
จองโต๊ะยังเราเหรอ
เนี่ยสองทุ่มต้องรีบนะโอนะเดี๋ยวไม่ทัน
อ่าฮะครับผมครับ
คนมันแน่นนะคืนวัน
นะ
ผม
ศุกร์อะโอ
โอ
อ่า
เออ
เออ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โอมากๆนะค
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
อืม
อ่ะอ่ะ
เอาล่ะให้น้องๆได้ขอบคุณคนดูบ้างดีกว่าติดตาม
ใช่
อืม
กันมาตลอดหลาย
ใช่
ครับผม
เดือนมีมีอะไรอยากจะบอก
ใช่แล้วก็ แล้วก็เสาร์นี้ก็เป็นตอนพิเศษแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
ใช่
คุณ
อ่ะมายัวบอยก่อนเลย
เชิญจ้ะ
ต้องขอบคุณคนดูทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนหนึ่งจนถึงตอนจบตอนนี้นะคะก็ทุกคนเลยตอนนี้มา เข้ามาเป็นครอบครัวมาลีกับกับกับพวกเราแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนได้ได้ดูแล้วก็ได้ติดตาม อืมครับ
อืม
อืม
ขอบคุณมากจริง
อื
อืม
ม
ๆขอบคุณอีกที
โอ้ย
อ๋อ
อ่ะพอพอมาน้อยอ่ะมาปานบ้างครับผม
ครับกล้องไหนครับผม
ไม่เห็นกล้องไม่แพมสักที
อ่ะกล้องนี้
กล้องนี้นะครับโอเคครับ
เออ
ขอบคุณมากนะครับที่ได้ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ซีรีส์เฮ้ยตั้งแต่ตอนแรกเลยจนถึงตอนที่สิบเอ็ด
ครับ
ใช่
เอ้ยใช่ตอนที่สิบเอ็ดพรุ่งนี้อย่าลืมดูตอนที่สิบสองนะ
ค่ะ ใช่สิบเอ็ดใจเย็นใจเย็น
อืม
ครับเพราะว่า ก็อย่างที่โยบอยได้บอกไปเมื่อกี้หลังจากที่ได้ดูพวก character ของพวกเราไปแล้วมาดูว่าตัวจริงของพวกเราเนี่ยเป็นยังไง
อื
ครับผม
ม
ครับ
จะได้ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆเนาะ
อืม ครับ
อืม
อืม
ผม
ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
อ่ะกุ๊กไก่จ้า
กุ๊กไก่ครับ
ค่ะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจมาเวลาที่แบบว่า ตัวละครรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคนดูก็แบบเอออินไปกับเราด้วยเรารู้สึกแบบดีใจทุกคนทุกคนที่แบบรู้สึกว่าทำหน้าที่เนี้ยได้สำเร็จทุกคนอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลย
อื ม
อืม
นะคะแล้วก็มาถึงตอนสุดท้ายที่เป็น delete scene น่ะก็อยากให้รู้จักว่าจริงๆก็ ไม่ได้มีแค่ด้านนั้นด้านเดียวเนาะเราก็มีอีกหลายๆด้านที่จะได้เห็นความเกรียนความอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เฉพาะตัวนักแสดงนะคะจะมีทั้งแบบเบื้องหลังมีทั้งหลายๆอย่างอย่างพี่
เน้นเน้นความเกลียนป่ะครับ
อืม
ตีเสลดเขาก็จะมี อะไรที่แปลก
อืม
<laughs> เออ
คือบรรยากาศทุกอย่างอะเนาะ
เออเออ
ๆใช่ค่ะ
จะรวมกันอยู่วันพรุ่งนี้
กุ๊กไก่เคยไปตีสเลดด้วยนี่ในกองอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวได้เห็นว่าท่าตีเสลดของไก่สวยขนาดไหน
นี่นี่
ถึงถึงก็ต้องแอคท่าขึ้นมาเลยนะ
อ่าใช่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 
เอออ่ะถ้าเกิดใครยังไม่ดูนี่ติดตามดูย้อนหลังได้ยังไงบ้าง
เออ
ใน YouTube แล้วก็ทางไลน์
ครับ
ที วี
อ่า
search เลยมาลีเพื่อนรักพระมิสดาร
ไลน์ทีวี YouTube
เจอแน่นอน
อืม
ยื่น
เจอแน่นอนนะ
ขึ้นมาหมดเลยนะครับ
อืมโอเค
อ่ะโอเคโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสามคนนะค
อ่ะโอเค ขอบคุณครับ
ครับผมขอบ
ขอบคุณครับ
ะ
คุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะก่อนจบนะคะประกาศ Facebook คอมเมนต์กันซะหน่อยนะคะ
เอาใครก่อนอ่ะพี่จัดก่อนเหรอ
เอาเลย
ได้ค่ะพี่จานให้ให้อะไรคะระหว่างชุดหน้าและชุดหรือชุดหลัง
อ่ะพี่จัด ให้ เอาชุดหน้าแล้วกัน
โอเค
ชุดหน้านะน้องฝ้ายขอโทษค่ะคุณมียอดเงินคงเหลือไม่เพียงพอกรุณาเติมเงินและทำรายการใหม่ค่ะ
อ่า
น่าสะเทือนใจสุดๆนะครับ
สะเทือนใจ
สะเทือนใจมาก
แต่ของของพอสที่ให้เสื้อเมย์ไหนนะคะขอให้กุ๊กไก่อ่าน
จ้ะ
ให้กูไก่อ่านเลยเหรอคะ
แล้วก็หัน
กุ๊กไก่อ่านแล้วก็บอกพี่
อ่า
อืม
นั่นหน้าเหรอ
ตอบสิตอบพี่บอสตอบ
เกลียดไหมนั่นหน้าเหรอแล้วแบบ
นั่นหน้าเหรอ
แล้วดูสิเต็มจอเลยบ้านใครห้าสิบนิ้วนี่มีแบบว่า
เออ
กินอะไรอยู่
มีงงนะ
เออมีผีสิงได้อ่ะเออ
พรวดมานะ
เออที่โฆษณาขายอะไรอยู่เนี่ย่งง
มีผี ใช อ่าน้อง น้องคนนี้นะคะก็แสดงความยินดีด้วยละ
อ่าได้
จ้
กันนะคะ
รับเสื้อแล้วก็นี่นะครับของรางวัลเป็นเอ่อ
า
อ่าเสื้อเมไหนค่ะเสื้อเมไหนเสื้อเมไหนก็ขอขอบคุณของรางวัลจาก
หนัง อืม ครับผม
Movie Plus แล้วก็ United Home Entertainment นะคะรวมถึงเสื้อผ้าจาก
ครับ
Carnival ด้วยนะ
ครับ
ครับ
คะ
ผม
ผม
แต่ก่อนจบวันนี้นะคะเรามีคลิปขำๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
วะ
เขาบอกว่าซันเนี่ยไม่มีคู่
อ๋อ
อืม
เออนัก
อ่า
ในคลิปนี้จะ
แสดงทีมอะไรเงี้ยก็เลยหาคู่ให้ซันซะหน่อย
จริงเหรอ
ใช
อืม
โอ่เคโอเคแล้ว
ไปดูกันว่าคลิปขำๆคลิปนี้
Special ก่อน special
เออ
จะหาคู่ให้ซันยังไงบ้างอ่ะเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่า
ไปดู
โอเคครับ
เนาะ
โอเคครับ
ผมลากันไปพร้อมกับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮารุกะ เห็นพี่ซันปะ
อ๋อพี่ซันเหรอ อ๋อฮารุกะเห็นเข้าไปในห้องนี้อ่ะ
ห้องนี้เหรอ
เข้าไปตะกี้เอง
พี่ซัน
Dig it.